สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 22 กันยายน โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอผีอาจจะตัดปัญหาขายซานโชทิ้งตลาดหน้าหนาวก็เป็นได้นะ โดยทางเดลี่สตาร์สื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานข่าวว่าแมนยูนั้นเตรียมปัญหาด้วยการขายจาดอนซานโชออกจากทีมไปในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยแข้งชาวอังกฤษถูกตัดออกจากการซ้อมกับทีมชุดใหญ่หลังมีข้อพิพาทกับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมหลังจากที่นายใหญ่ชาวฮอลแลนด์บอกกับทางสื่อหลังเกมที่แพ้อาร์เซนอลเรื่องที่เขาไม่มีชื่อในทีมแต่ว่าจะมีการซ้อมที่ย่ำแย่ในครั้งนี้อย่างไรก็ตามซานโชออกมาตอบโต้เรื่องนี้จนกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สื่อหยิบมาเล่นกันอยู่หลายวันแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะลบโพสต์นี้ไปแล้วก็ตามทีทางด้านของเทนฮากพร้อมพิจารณาให้กับแข้งวัย2 ปีรายนี้กลับมาอยู่ในทีมหากว่าออกมาขอโทษแต่ว่าซานโชปฏิเสธที่จะทำแบบนั้นจนโดนแบนจากการซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ส่งผลให้มีการคาดเดาเรื่องของอนาคตในวงกว้างจากการรายงานข่าวของ Daily Star เปิดเผยได้ว่าปีศาจแดงพร้อมจะพิจารณาขายซานโชเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมโดยพร้อมขายแบบขาดทุนหลังซื้อมาในราคา 73 ล้านปอนด์เมื่อปี 2021 จากดอร์ทมุนด์โดยซานโชมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2026 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี โดยลงเล่นไปแล้ว 82 เกมกับทางทีมทำไปทั้งสิ้น 12 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ตลาดหน้าหนาวนะฮะอาจจะไม่เห็นซานโชอีกแล้วก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับบรูโน่ยกเปยิสตรีซ้อมหนักคู่ควรจะลงตัวจริงในครั้งนี้มากกว่านะ โดยงานนี้นะผมบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกฟากุนโยเปยิสตรีคู่ควรกับการออกสตาร์ตตัวจริงให้กับสโมสรจากการซ้อมอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาโดยแข้งไวเชเปรนี้เป็นตัวจริงครั้งแรกในช่วงซีซั่นนี้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทีมบุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิก 3-4 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยหลังจากซีซั่นนี้ได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 23 นาทีในเกมลีกทางสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเองก็ชื่นชมผลงานนะฮะของทางเปยิสตรีในเกมที่เยอรมันเป็นอย่างมากเลยนะพร้อมชี้ว่า แข้งรุ่นน้องนั้น คู่ควรกับการจะเป็นตัวจริงในการซ้อมอย่างหนักในครั้งนี้โดยเปยิสตรีนั้นเป็นหนึ่งนักเตะที่คู่ควรได้รับโอกาสและก็สมควรได้รับเครดิตนะฮะสำหรับทุกอย่างที่เขาทำเพื่อทีมบรูโน่ได้บอกต่อไปนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่พร้อมเสมอฝึกซ้อมอย่างหนักเสมอและก็เป็นคนที่คู่ควรกับโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเขาทำผลงานได้ดีเขาทำหน้าที่ตามที่ผู้จัดการทีมให้ขอให้ทำและเราทุกคนก็ต่างมีความสุขไปกับเขาเพราะว่าเขาคู่ควรที่จะได้รับโอกาสในการลงสนามในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรหลังที่บรูโน่ได้กล่าวมานะ เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ ยอร์กหวั่นการปล่อยเดเคอากลับมาหลอนผีอีกครั้ง โดยจะไว้จอกนะฮะอดีตกองหน้าของแมนยูหวังว่าการที่ทีมตัดสินใจปล่อยดาบิด เดเคอาแล้วก็ดึงองเดรโอนาน่าเข้ามาจะไม่กลับมาหลอกหลอนสโมสรในครั้งนี้ มือเก่าชาวแคเมรูนโดนวิจารณ์เรื่องผลงานต่อเนื่องหลังจากที่โดนเจาะตาข่ายไปแล้วมากถึง 14 ลูกจากทั้งหมด 6 เกมแรกที่เฝ้าเสาให้กับสโมสร โดยเกมล่าสุดที่ทีมบุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิก 3-4 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็พลาดท่าทำให้ทีมเสียประตูแรกของเกม ซึ่งทางยอร์คหวังว่าโอนาน่าจะโชว์ผลงานได้ดีในที่สุดเพื่อจะให้ไม่ให้เรื่องการจากไปของเดเคอากลับมาหลอกหลอนปีศาจแดงในครั้งนี้ ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าแมนยูจะต้องระมัดระวังกับสิ่งที่พวกเขาปรารถนากับการเสียดาบิด เดเคอาสำหรับสิ่งดีที่เดเคอาทำเพื่อให้แมนยูการจบเส้นทางกับสโมสรเป็นอะไรที่แย่มากในครั้งนี้ ผมหวังว่ามันจะไม่กลับมาหลอกหลอนแมนยูอีกครั้ง ระวังสิ่งที่คุณปรารถนาให้ดีเดเคอาคว้าถุงมือทองคำนักเตะโปรไฟล์ชั้นเยี่ยมล้วนแล้วทำผิดพลาดเช่นเดียวกับพวกเราทุกคน การได้ถุงมือทองคำของเดเคอาก็เหมือนกับการได้รองเท้าทองคำโอนาน่าพยายามจะเล่นเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์มากกว่าเป็นผู้รักษาประตูในบางครั้ง ซึ่งผู้คนก็วิจารณ์เดเคอาและต้องการจะให้เขาย้ายออกไปอาจจะเป็นคนที่อยากให้เขากลับมา ผมหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของแมนยูในครั้งนี้นะ โดยการนี้แมนยูนำผู้รักษาประตูที่เริ่มต้นเล่นเกมรุก และก็มีความดุดันมากขึ้นในการพยายามจะเล่นแบบครองบอลเรารู้ดีนะว่าพรีเมียร์ลีกมีความเข้มข้นสูงกว่า ลูกบอลมาถึงเขตโทษบ่อยกว่าที่อิตาลีที่นักเตะเล่นก็ช้ากว่าในครั้งนี้ มีคนถามผมว่าทำไมผมถึงวิจารณ์โอนาน่าขนาดนี้ ผมเป็นคนมองตามไปที่ตามเป็นไป มันไม่สำคัญหรอกสำหรับผมว่าคุณเป็นใคร หรือเป็นอะไร ผมจะให้โอนาน่าได้ประโยชน์จากการข้อสงสัยนี้ แต่ในพรีเมียร์ลีกนั้นแตกต่างไป คุณจะพบว่าการกับการเล่นที่สโมสรระดับท็อปตำแหน่งที่ถูกจับตา ถ้าโอนาน่าไม่ได้ลงเล่นด้วยผลงานระดับสุดยอด เขาจะโดนวิจารณ์อีกอย่างแน่นอนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อดีตหอกออกโรงฉากแข้งรายนี้แมนยูเล่นฟุตบอลแบบไร้ใจนะ โดยโจนาธานวอสเตอร์อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไอร์แลนด์ได้ออกมาจ้วกสกอตแม็กโทมิเน่จังหวะที่ตนเองนั้นเสียบอลแล้วไม่ยอมพยายามไล่เอาบอลคืน ในตารางบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบาเยิร์นมิวนิกที่ผ่านมา จากการรายงานของ The Sun.ie เมื่อวันที่ 12 กันยายน โดยโปรแกรมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกที่ผ่านมาของแมนยูบุกออกไปพ่ายบาเยิร์นมิวนิกบุดหวิด 4-3 ซึ่งหลายเสียงบอกว่านี่คือผลบอลสดที่ไม่เสียหาย และก็ดูดีขึ้นของทีมปีศาจแดง เพราะเล่นได้แบบสูสีกับทางฝั่งเสือใต้ แม้จะแพ้ก็ตามทีทว่ามันยังคงมีเรื่องให้เล่าตำนานได้จ้วกแข้งแมนยูอยู่ดีในครั้งนี้นะ ล่าสุดทางโจนาธานบอสเตอร์อดีตหัวหอกทีมชาติไอร์แลนด์ก็ได้โพสต์ผ่านโซเชียลของเขาทางแมททอมนะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะพยายามจะเอาบอลคืนเลยขณะที่ตนเองนั้นเป็นคนพลาดเสียบอลให้กับคู่แข่งในครั้งนี้ โดยแม็กโทมิเน่เสียบอลและเขาเองก็ไม่พยายามวิ่งไล่เอาคืนเลย ขณะที่ว่าผู้ตัดสินยังวิ่งแซงเข้าไปด้วยซ้ำไป ส่วนผู้เล่นที่กำลังเล่นเกมรุกขึ้นไปอีก 4-5 คน ก็ปล่อยใจเลยนะ พวกเขาปล่อยให้คู่แข่งกระชากบอลทำเกมบุกง่ายๆในครั้งนี้ทั้งนี้แมนยูกำลังอยู่ในช่วงที่มีผลบอลแย่ที่สุดแล้ว หลังจาก 5 เกมหลังสุดมานี้ แพ้ไปมากถึง 4 เกม เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเอาซะเลย แถมเรื่องนอกสนามของเหล่าผู้เล่นก็มีแต่ปัญหาเพิ่มเติมกันอีกด้วยในขณะนี้ เป็นว่างานนี้สกอตแม็กโทมิเนโดนจ้วกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วมาดูข่าวต่อมากันอีกครับ รู้หรือไม่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยเกือบจะไล่หนึ่งแข้งออกจากทางแมนยูไปแล้ว เพราะแลกเสื้อตอนจบเกมนะโดยในการแข่งขันฟุตบอลการแลกเสื้อกันระหว่างนักเตะทั้งสองทีมนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เราได้เห็นบ่อยครั้งกันอยู่แล้ว แต่รู้หรือไม่ว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีมของแมนยูเมยเกือบจะไล่นักเตะรายหนึ่งออกจากทางทีมไป เพราะว่าเรื่องแลกเสื้อหลังจบเกมในครั้งนี้ โดยนักเตะคนนั้นเป็นใครและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยนะฮะโดยงานนี้การแลกเสื้อกับคู่แข่งเรื่องราวนี้ปริโอเฟอร์ดินานด์อดีตเซนเตอร์ของทางแมนยูออกมาเปิดเผยนะว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่พอใจเป็นอย่างมากกับทางบรูซฟานิสเตลรอยอดีตหัวหอกของทีมเป็นอย่างมากหลังนักเตะมีการเข้าไปแลกเสื้อกับคู่แข่งและก็นำเข้ามาในห้องแต่งตัวหลังจบเกมและที่มันทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหัวเสียจนเกือบจะไล่กองหน้าชาวดัชรายนี้ออกจากทีมไปก็เพราะว่าเสื้อที่ทางฟานิสเตลรอยแลกด้วยนั้นเป็นเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองของเรดเดวิลนั่นเองตอนปี 2002 เราแพ้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-3 และนั่นเป็นเกมดาร์บี้เกมแรกที่ผมนั้นเล่นให้กับทางแมนยูซึ่งผมก็ได้รับรู้ว่าเกมนี้มันสำคัญและก็ยิ่งใหญ่มากแค่ไหนก็ช่วงห้องแต่งตัวหลังจบเกมนี่แหละครับเฟอร์ดินานด์ได้กล่าวพวกเราเองก็เดินเข้าในห้องและผู้จัดการทีมก็เดินตามมาแล้วก็ปิดประตูช่วงเวลานั้นมันเงียบไปหมดแล้วอยู่ดีๆเขาก็ระเบิดอารมณ์ขึ้นมา เฮ้ยบรูซ ฟานนิสเตลรอยที่เป็นเหมือนกับเทพเจ้าในตอนนั้นเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้และผมจำได้เลยนะว่าเซอร์อเล็กซ์มันโกรธเขาเป็นอย่างมากเขาด่าไปที่ฟานนิสเตลรอยแล้วก็บอกว่าหากเขาเห็นมีใครถือเสื้อแมนซิตี้เข้ามาในห้องอีกคนคนนั้นจะไม่ใช่นักเตะของแมนยูอีกต่อไปแล้วโอ้โหเป็นว่างานนี้เดือดขึ้นหน้าขึ้นสมองนะฮะขึ้นยันหัวเลยก็ว่าได้ เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับเทนฮากเร้าลูกทีมแมนยูต้องชนะเบิร์นลีย์เสาร์นี้ให้จงได้โดยเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูปลุกเร้าลูกทีมปีศาจแดงต้องแก้ตัวนัดบุกไปสยบเบิร์นลีย์ให้จงได้ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่ดึกตี 2ของวันเสาร์นี้ โดยการนี้ถึงเวลาต้องกลับมาเข้าวินกันอีกครั้งเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูปลุกเร้าลูกทีมปีศาจแดงต้องแก้ตัวบุกไปสยบเบิร์นลีย์ให้จงได้ในเกมพรีเมียร์ลีกในคู่ดึกของตี 2วันเสาร์ที่ 13 กันยายนที่จะถึงนี้หลังหลุดมาแพ้มากถึง 3 เกมติดต่อกันในทุกรายการโดยทีมผีแดงแพ้บาเยิร์นมิวนิกไป 3-4 ในเกมถ้วยยุโรปเมื่อวันพุธนับเป็นการแพ้ 3 เกมซ้อนและแพ้ถึง 4 เกมจากทั้งหมด 5 เกมหลังสุดยิ่งไปกว่านั้นเกมเยือนซีซั่นนี้แมนยูยังจะเอาชนะใครไม่ได้และไม่ได้ แม้แต่ว่าผลเสมอโดยแพ้สเปอร์ไป 0-2 แพ้อาร์เซนอล 1-3 และก็แพ้บาเยิร์นมิวนิกไป 3-4 เสาร์นี้แมนยูจะออกไปเล่นเกมเยือนอีกครั้งพบกับน้องใหม่หน้าเก่าเบิร์นลีย์ที่เทิร์ฟมัวร์และก็เทนฮากกล่าวเลยนะว่ามันน่าผิดหวังเมื่อคุณยิง3ประตูในมิวนิกอย่างน้อยคุณต้องได้1แต้มแต่เราทำไม่ได้คุณต้องมองตัวเองผ่านกระจกเงาเพราะหลายๆคนหลายๆประตูเป็นการแจกรางวัลที่ง่ายๆให้กับคู่แข่งในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ